Hit different opponents with a harpoon gun เราจะต้องใช้ harpoon gun ยิงไปที่ศัตรูไม่ซ้ำกันจำนวนทั้งหมด 3 คน ที่ซาอยากให้มาที่เมือง Craggy Cliff อย่างที่ปักหมุดไปนะคะ เพราะว่าที่เมืองนี้มันมีร้านขายอุปกรณ์ตกปลา มันจะมีถังใส่อุปกรณ์ตกปลาเรียงไว้หลายถังเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่อาคารนี้ มันทำให้เรามีโอกาสเจอ harpoon gun ได้ค่อนข้างง่าย ปกติแล้วซาจะบอกว่าให้กดเปิดเพื่อที่จะได้ XP ใช่ไหมคะ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วเผื่อว่าเราเจอศัตรูใกล้ๆเนี่ยก็ให้ทุบไปเลยดีกว่าแบบนี้นะคะ ด้านบนมีด้านล่างก็มีนะคะ แล้วก็ด้านนอกมีอีกประมาณ 1-2 ถังค่ะ ก็พอออกมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ดูเพิ่มว่าแถวนี้เนี่ยมันยังมีถังอีกไหม แล้วก็เผื่อว่าเราจะเจอ harpoon gun อีกสักอันหนึ่งเพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสในการที่เอาไปใช้ยิงศัตรูนะคะ ก็พอลงเมืองมาแล้วหลังจากที่เราเก็บ harpoon gun มาแล้วก็ให้ไปหาศัตรูเลยค่ะ ทีนี้ทรายเจอ1ตัวนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าโชคดีอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นตี้บอทนะคะ พอยิงเขาแล้วเขาก็ไม่ยิงทรายใช่ไหมคะ พอยิงเขาล้มแล้วใช้ harpoon gun แล้วใช่ไหม ก็ให้กดสแกนนะคะ อย่าเพิ่งซ้ำจนตาย เพราะว่าเราต้องการจะดูว่าเพื่อนของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนเอาละค่ะทรายเจอคนนี้แล้วก็มาค่ะต่อใช้ harpoon gun ดึงมา ทีแรกไม่โดน ทีที่2ไม่โดน แล้วก็ทีที่3ถึงจะโดนนะคะ ตอนนี้ก็ได้2คนแล้ว แต่ว่าเลือดทรายเหลือไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เลยหนีมาก่อนดีกว่า ก็เหลืออีกแค่คนเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าเลือดนี่ก็เหลือแค่ 50 นะคะ ดังนั้นมาหาที่ฮิลเลือดให้เต็มหาเกราะอะไรพวกนี้แล้วก็ค่อยไปดึงใหม่ก็ได้ค่ะ ขอแนะนำให้เพื่อนๆไปเล่นในโหมด Duo Trio หรือว่า Squad นะคะ เพราะว่าใน3โหมดนี้เวลาที่เรายิงศัตรูจนเลือดเขาหมดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่คนสุดท้ายของตี้เนี่ย เขาก็จะลงไปคลานที่พื้นทำให้เรามีโอกาสใช้ harpoon gun ซ้ำ บางคนใช้ปืนยิงจนแบบหมดเลือดหมดเลยอะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นโซโล่เนี่ย เรากะจังหวะไม่ถูกกะเลือดเขาไม่ถูกทำให้เขาตาย แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ harpoon gun ทำ quest อันนี้ทรายก็เดินมาตามเสียงปืนนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีซากๆอะไรตรงนี้ แต่ว่าทรายจะมาจ้าง Remedy ก่อนเผื่อว่าน้องจะมาช่วยเป็น backup ให้ทรายค่ะ ทีนี้ก็มาไล่ล่าอีกตัวนะคะ เจอเขาอยู่ข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบิวแล้วก็เอา harpoon gun ขึ้นไปยิงใส่เขาค่ะ ทรายคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายของตี้ใช่ไหม ก็เลยเอา harpoon gun ยิงไปก่อนเลย ไม่เอาปืนยิงกลัวว่าแบบถ้าเกิดยิงแล้วแบบเขาเป็นคนสุดท้ายแล้วเลือดเขาหมดก็คือไม่มีโอกาสจะได้ใช้ harpoon gun ทำ quest นะคะ แต่ว่าพอดีว่าไม่ใช่แล้วก็เป็นคนที่3ทำให้ผ่าน quest เรียบร้อย ทรายไม่แน่ใจว่าเราสามารถเอาไป ยิงใส่เจ้าพวกไอโอกาสได้หรือเปล่านะคะ ยังไม่มีโอกาสได้ลอง ถ้าเกิดว่าใครลองใช้ harpoon gun ไปยิงไอโอกาสแล้วก็ quest มันผ่านก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite ก็สามารถทำได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่างของจอตรงคำว่า Support a Creator กดตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กด Accept พอกด accept แล้วนะคะ มันก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนที่จะซื้อสินค้า มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ การเปิดลาม่าใน Save the World และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ support กันผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate มาที่ True Money Wallet เบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้ได้เลยนะคะ